สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มาต่อกันคลิปที่สองพี่น้อง เก็บงานแล้วจ้า งาน2 ไร่จ้า สวนพริกเนาะจ้า ครับ สวัสดีไปทางแฟนเพจเฟซบุ๊กนำเนาะจ้า ต่อกันคลิปที่สองพี่น้อง ว่านี่แปลงนี่เพิ่นปลูกพริกเนาะจ้า เพิ่นว่าสิลงเบี้ยพริกนี่10,000 กว่าต้นนี่ละจ้า เนื้อที่ก็2 ไร่เนาะจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนาะจ้ะ คลิปสุดท้ายของแปลงนี้จ้ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมาถ่ายตอนเพิ่นลงพริกอยู่จ้ะ เข้าใกล้เพิ่นก็บ่ได้ดอกพี่น้อง รถไถเสี่ยหนึ่ง ว่าสิไปถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่ง ก็ได้ซูมเอาเนาะจ้ะ กล้องสั่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเนาะจ้ะ ขอขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะจ้ะ น้ำฝนก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งเอาจักไงบ่ไงพี่น้อง นี่ซูมมาเอาเด้อจ้ะ ได้ประมาณจัก 53 นี่ล่ะจ้ะ 53 ร่องเนาะจ้ะ ว่าสิกะเอา 60 ร่องบ่ฮอดพี่น้อง 2 ไร่ ว่าเฮาก็ยกร่องกว้างเนาะจ้ะ ยกร่องกว้างแน่ ยกขึ้นสูงพร้อมจ้ะ เพื่อหน้าฝนเนาะ เพราะว่าหน้าฝนมาเฮา น้ำมันก็เซาะลง ร่องมันก็สิต่ำเนาะจ้ะ เราต้องยกสูงๆ ไว้จ้ะ มาจ้า เอาร่องสุดท้ายแล้วพี่น้องบัดนี้ จบอยู่ที่ 53 ร่องเนาะจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า